สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอน first order equation first การแก้สมการอนุพันธ์อันดับหนึ่งนะครับ ก็คืออนุพันธ์ก็คืออยู่ในรูปของ dy by dx ครับ นี่ แต่เป็นรูป linear นะครับ รูปที่เป็นรูปนี้ รูป linear ก็คือปกติเราจะจัดรูปให้เป็นอย่างนี้ก่อนเนี่ย มี y อยู่ด้านหนึ่ง คือจัดรูปที่เป็นให้มี y y แล้วก็ฝั่งที่ไม่มี y ให้ไปอยู่ฝั่งด้านขวาให้หมด แล้วเราจะเรียกไอ้ตัวเนี้ย ถ้าตรงเนี้ย qx เป็น0เราจะเรียก homo เราจะ ปกติการแก้สมการนะเดี๋ยวครูค่อยพูดนะครับว่ามันมี2แบบ ว่าวิธีแก้ว่ายุคเนี้ย อันนี้คือแบบจัดรูปให้ได้ก่อน เพื่อจะหาว่า y เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวครูบอกคำตอบของมันก่อนเลยนะ ถ้าเราจัดรูปนี้ได้แล้ว เราจะได้ตัว px อยู่หน้า y มา แล้วก็ qx อยู่ฝั่งขวา แล้วก็ หา integrating factor ตัวหนึ่ง มาใช้ตัว i นะครับ อันนี้เป็นสูตรเดียวในโลกเลยนะครับ ตัวนี้ต้องจำได้นะครับ integrating factor ก็คือตัว px ตัวนี้ integrate ของ ไม่ integrate คือตัว e ยกกำลัง root แล้วก็ px ตัวนี้ แล้วคำตอบของสมการนี้จะเท่ากับ 1 ส่วน integrating factor คูณกับ แต่อย่างนี้ด้วยนะ ix เราได้ i มา i มาไว้ตรงนี้ i มา qx q เอาผมเขียนตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ x บวก c จบแล้วครับนี่คำตอบ วิธีการแก้สมการอันดับหนึ่งนักเรียนหาตัวนี้ได้ แล้วก็จะได้คำตอบตัวนี้เลย โดยมาแทนสูตรในนี้ นักเรียนเชื่อครูไหมว่ามาอย่างไงเนี่ย อันนี้เป็น diff linear equation แบบ first order นะครับ ซึ่งแบบ คือในสาขาไฟฟ้าใช้เยอะ สาขาอื่นครูก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันมี first order second order แต่วันนี้ครูจะสอน first order คือพยายามเขียนให้อยู่ในรูปอย่างนี้อ่ะ สมัยเด็กๆอ่ะครูเล่าเล่นๆหนึ่งสมัยเด็กๆเราจะแก้สมการกำลังสอง 2x บวก5เท่ากับ0อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แยก factor ใช่ไหม แต่สมัยนี้มันก็จะ x กำลัง3บวก 5x กำลัง2บวก 6x บวก7อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยมันก็เป็นรูปอนุพันธ์เป็นรูปเป็น d อันนี้เหมือนdy by dx บวก5 เท่ากับ0หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะเอาค่าคงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เท่ากับอ๋อเดี๋ยว บวก 5y เท่ากับ 5อะไรเงี้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ y อย่างเดียว บางที dy by dx เขาเขียน เท่ากับ y dot อย่างนี้ก็ได้นะ diff 2 ทีก็เป็น y dot dot อย่างนี้ก็ได้นะบางทีเขาก็เขียนอย่างนี้ เพื่อมันง่ายมันไม่กระทัดรัดเอ้ยมันกระทัดรัด อะไรประมาณนี้ คือ ครูบอกวิธีสังเกตคือฝั่ง y ต้องอยู่ฝั่งซ้ายแล้วฝั่งที่ไม่มี y อยู่ฝั่งขวา ไม่ใช่อย่างนี้นะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องย้ายบวก5ไปเป็นลบ5อย่างเงี้ย นะครับ โอเค แป๊บนึงนะครับอันนี้ครูไม่ได้ ยกตัวอย่างให้รู้จักรูปแบบของมัน อันนี้เป็นรูป linear รูป linear ก็คือรูปเหมือนสมการพีชคณิต โอเค เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันดีกว่า ครูพูดนอกประเด็นตลอดเลยนะ นักเรียนรูปเนี่ย เราสามารถ ยุบได้ไหมให้เป็นเหลือ diff ก้อนเดียวเนี่ย diff อะไรสักอย่างเนี่ย ก้อนหนึ่ง มีรูปอะไร คูณกัน diff อะไรถึงได้เป็นก้อนเดียวเนี่ย นักเรียน บอกครูสิว่ามีอะไรที่ทำได้บ้างที่ทำให้นี่กำลังพิสูจน์นะกำลังพูด ว่าสูตรของครูมายังไงเนี่ย สูตรเนี่ย แต่จำไปนะจำไปใช้ ทำยังไงให้เป็น ก้อนเดียวแล้วออกมาเป็นสองก้อนนักเรียนนึกถึงอะไร ครูนึกถึง นี่ du u คูณ v ฮะ เท่ากับ u dv ฮะ บวก v du ใช่ไหม เห็นไหม เห็นไหมไอ้ก้อนนี้รวมเป็นอย่างนี้ได้ทั้งก้อนนี้ก็ต้องรวมมาเป็นอย่างนี้ได้ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเหมือนกันอ่ะ นี่อันนี้เหมือนกันแล้วตัวหน้า นี่ y เหมือนกันแล้วอ้าว เราก็ลอง แล้ว u เนี่ย อ่ะ ทำยังไงดีนะ ครูคูณ u ไปให้หมดในนี้ในโจทย์นะ อ่ะ มันจะได้เหมือนกันไง ถ้าครูจริงๆ u นี่คือตัว integrating factor นะกูจะบอกให้ตัว u นี่คือตัว i นี่นะ แล้วกูจะให้ตัว i ดิ ตัว i ก็ได้อ่ะ ตัว i เดี๋ยวไม่ใช่ i นี่ อ่ะ ครูคูณ i ให้หมดเลย ครูทำลาย ความมึนให้นักเรียนแล้วนะ โอเค ถ้าครูคูณ i ทั้งหมดสมการนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่ผิดใช่ไหม เราจะจัดรูปตัวนี้ อย่างนี้ นี่ได้แล้วท่อนแรกได้แล้วเหลือท่อนหลัง อันนี้มี y เอาดูครูมาเทียบเคียงกันเลย ครูจะจัดให้รูปให้มันรวมให้ได้อย่างเงี้ย y di by dx เท่า i qx i นี่คือ ix เลยเงี้ย ix นะ ix ครูขี้เกียจเขียนอ่ะมา ถ้าเราจัดรูปอย่างนี้ได้ เราก็จะยุบเป็น diy ได้ อ่ะอันนี้คือจากโจทย์ อันนี้จากของเรา ที่ เราจะเดาว่ามันน่าจะยุบเป็น diy ได้ <laughs> diy อย่างเงี้ยโอเค ถ้านี้เท่ากันนี้เท่ากัน เราก็ทำให้ อันนี้เท่ากันไปเลย แล้วสมมุติให้มันเท่ากันไปเลยใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ ของครูไม่เกี่ยวนะคุณนี่ครูเขียนผิดเองไม่ควรมี เอาลบลบลบด้วยมือเนี่ยแหละ ครูแค่จะจัดไอ้รูปเนี่ย เฉยๆกูไม่ได้มีอะไร ถ้าเราเอา dix di by dx เท่ากับ ipx ลองแก้หาแก้ดูดิ di ส่วน i เท่ากับ px dx px dx แล้วเราอินทิเกรตดู เราก็จะได้ diff อะไรได้1ส่วน i ก็ log ของ i นั่นเอง อันนี้ไม่ มันติดอยู่ในตัวแปร แล้ว i เดียวก็เลยเท่ากับ e กำลังอินทิเกรต px dx นี่ไง i มาแล้ว ได้ i มาก่อนแล้ว ถ้าเราได้ i มาแล้วอ่ะ นี่ เนี่ยเราได้ i มาแล้วนะแสดงว่าถ้าเราหา i ก็มาคูณในนี้เราจะทำให้เนี้ยยุบได้ ยุบเป็นอะไรครับ ก็ยุบเป็น เนี่ย u dv บวก v du ไง ไหน u I dy บวก y di ยุบยังไงอ่ะกูจะยุบนี้ให้เป็นอย่างนี้ ก็ต้องเป็น diff ของ i คูณกับ y นะสิ ใช่ไหม ก็คือ ipx เนี่ยเรารวมกันไปแล้วไง ipx เนี่ยเรารวมเป็น แล้วเราก็ ipx เนี่ยรวมเป็นตัวเนี้ย ipx เนี่ยรวมเป็นตัวนี้ ถ้ารวมนี้ได้แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ได้แล้ว มันก็เป็น diy ได้แล้ว ใช่ไหม diy ก็เท่ากับ iqx แล้วเราก็ย้าย dx ไปฝั่งนี้ แล้ว diy มาฝั่งนี้ ที่เราต้องทำคือตอนนี้เราต้อง integrate นี้ ก็ integrate ของ diy ก็ได้ iy integrate ของอันนี้มันมี diff อยู่เราเลย integrate เราเลยได้ออกมา iy ไง integrate ของอะไรชุดเนี้ยมันก็ได้ออกมาชุดนี้อันนี้ไม่ได้มี diff มันก็ต้องติดอยู่ในอย่างเงี้ย iqx dx บวกกับค่าคงที่ คืออันเนี้ย integrate ออกมา iy คือมันเป็นแบบ เรียกว่าอะไรนะ ไม่จำ มันไม่ได้จำกัดเขตต้องมี arbitrary ต้องมีตัวนี้ออกมาตัวหนึ่ง ถ้ากู คือมันจะอยู่ฝั่งนี้มันคือเท่ากับ iy บวก c แต่กูย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ นะครับ มันต้องมี c ออกมาตัวหนึ่ง แล้วเราเอา y เท่ากับ1ส่วน i integrate i qx dx บวกกับ c นะครับ ก็จะได้สูตรนี้นี่คือคำตอบของสมการ ดังนั้นน่ะ ถ้าเราหา อะไรสักตัวหนึ่ง เนี่ยคือเราหา คือเราจะทำอันนี้เท่ากับรูปนี้เลย แปลงรูปเนี่ยให้เท่ากับรูปนี้เราจะจัดรูปนี้ได้ งงๆนิดนึงนะ คือเราจะยุบแบบเนี่ยเหมือนอะไรคูณกันเราจัดรูปนี้ ให้กลายเป็นรูปนี้ พอจัดได้แล้วเราก็ยุบเป็นรูปนี้ได้เลย อันนี้เราไปเทียบให้เท่ากันก่อน คือเราบังคับให้มันเท่ากันไง แกต้องเข้ากันนะ พอเท่ากันแล้ว ถ้าเท่ากันแล้วไอ้ตรงนี้คือสมการช่วยตรงนี้ มาจากตัวนี้เนี่ย ถ้าแกเป็น i ที่ทำให้มันเท่ากันแล้ว มันจะกลายเป็นอย่างนี้ได้ เนี่ย ทำนี้ให้เท่ากันใช่ไหม เท่ากับอันนี้ ได้ i ออกมา แล้วรูปนี้ก็ถูกแปลงเป็นอย่างนี้ได้ ipx ก็ถูกแปลงอย่างนี้ได้ก็เหลือแค่ diy by dx เท่ากับ iqx แล้วก็ อันนี้ก็เท่ากับ ถ้าเรา integrate ทั้งสองข้าง นะครับ เอา dx ย้ายไปแล้ว integrate ทั้งสองข้าง อันนี้หน้า diff มันมี diff อยู่ integrate หน้า diff มันก็จะเหลือข้างในไส้ใน ก็เหลือ iy integrate นี้ก็ อันนี้ก็ได้นี้สรุป คือเราสามารถหาได้แล้ว นะครับ แค่นี้แหละครับ เอาเป็นว่านักเรียนจำกรอบนี้ไปใช้แล้วกัน คิดไม่แล้ว รูป first order linear equation ใช้มากเลยในไฟฟ้า หรือไม่ก็แก้ด้วยวิธีนี้ไปเลยกับแก้ด้วยแยกย่อยสองอันรวมกัน เท่ากับอันนี้อันหนึ่ง ก็แก้ด้วย zero input response ก็คือแก้ในรูปนี้ก่อน โดยที่ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะ โดยที่ มี ค่าเริ่มต้นของมันอะ มีค่าตั้งต้นของมันด้วยก็คือ มันเหมือนกล่อง zero input response ก็คือ อีกกล่องเนี้ย เราไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปแต่เราได้คำตอบออกมาเลย เนี่ยปุ้ง โดยที่ initial condition ก็คือ y 0นะครับแบบที่ 1 อันนี้คือกล่องนี้เรายังไม่รู้เลยว่ากล่องนี้คืออะไรนะ และอันที่ 2 ก็คือ zero state response ก็คือ แก้สมการในรูปนี้แหละอันนี้แก้ในรูปโฮโม แล้วก็แก้สมการคือแก้สองทีไอ้รูปนี้ที่เราเห็นแก้สองที แต่โดยมีเงื่อนไขที่ว่า เขาให้ b เนี่ยเป็น force function ใส่เข้าไปแล้วจะได้ yt อะไรออกมา อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขว่า ค่าเริ่มต้นต้องไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย คือไม่มีพลังงานสะสมคือ ฉันใส่เป็น step function หรืออะไรก็ตาม เข้าไปปึ้งแล้วออกมา จะได้คำตอบของมันของสมการออกมาถ้าเอาคำตอบของมันเนี่ยมารวมกัน เป็น total Response คือจะหา yt ไง บางทีอันนี้เขาเรียกว่า y f อันนี้ก็เรียกว่า yn หรือ yh ก็ได้ n ก็คือ natural response f ก็คือ force function หรือถ้าจัดในรูปนี้ก็เรียก homo ถ้าจัดในรูปนี้เขาก็เรียกรูปอะไร รูปอะไรนะ กูก็ particular solution particular solution yp บางทีก็เรียก yp นะ แล้วแต่นะ แต่ว่าเขาเรียก y ZIR กับ ZSR zero state response ก็คือใส่ input เข้าไป ตรงนี้คือ input ออกมาเป็น yt โดยที่ค่าเริ่มต้นต้องไม่มีค่าเริ่มต้นมาก่อน ต้องเป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็เอาคำตอบของทั้งสองอันนี้มารวมกัน จริงเขาเรียก yh บวก yp นะ หรือไม่ก็เรียก จะเรียก yh บวก yp หรือ yn บวก yf ก็ได้ แต่วิธีคิดอาจจะคิดแบบนี้นะครับ จะคิดวิธีนี้เลย หรือจะคิดแยกเป็นสองกรณี แล้วมารวมกันก็ได้ ในทางไฟฟ้า พอไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าวิชา control เนี่ยคือเราจะดูผลตอบสนองของมันว่า เออ ถ้าเราไม่ได้ให้อะไรมันจะตอบสนองอะไรออกมา แล้วถ้าเราให้อะไรมันโดยที่เรา มันต้องไม่มีอะไรในระบบ แล้วมันตอบสนองอะไรออกมาอะไรครับ แล้วผลตอบสนองรวมกัน มันก็จะเท่ากับ มันจะเท่ากับครูขอลบนิดนึงนะนี่ครูพูดนอกเรื่องนะไอ้ตรงนี้ แต่ว่าวิธีคิดแบบสองแบบเนี่ย เป็นวิธีคิดที่ใช้ใน second order นะ ด้วย ที่ว่าทำไมต้องหา homo ทีหนึ่งแล้วก็หา particular solution อันหนึ่งครับ โอเค แค่นี้ดีกว่าครับสวัสดีครับ